ขนมใบป่าน หรือขนมป่าน เป็นขนมของประเทศเวียดนาม บางที่คนไทยก็จะเรียกว่ากะละแมเวียดนาม คำดูภายนอกก็คือกะละแมกวนปกติ ขนมนี้มันจะอยู่ภายใต้ห่อของใบตองหลายๆชั้น ที่เขาห่อและเขาน่าจะนำไปต้มหรือนึ่ง ภายในขนมจะมีไส้ถั่วเหลืองกวนปรุงรส แซ่บ หอม อร่อย กินแล้วก็แปลกๆดี เพราะบ่เคยกินมาเลยในชีวิต